สวัสดีครับทีดีนะครับ วันนี้ก็จะมา รับโจทย์จากน้องสาวชื่อขนมขิงครับ ก็เป็นน้องสาวผมนะครับ เขาให้โจทย์มาแปลกๆ โจทย์บอกว่าให้ร้องว่าขาแว่นหัก ก็ลองมาฟังกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงกันอ๋อเช็คไมโครโฟน MC TEENDOG บอกความรักมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ บอกได้แต่แอบชอบเขาไปเป็นวันบอกเลยเหมือนใส่แว่นตาและขาหัก ก็บอกอีกครั้งหนึ่งความรักมันหัก ก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่ารักมันเจ็บช้ำทรมานที่แอบชอบเขาไปวันๆร่ำร่ำไปร่ำมา อยากจะพูดในเนื้อหาและทำนองบอกตามตรงแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง แต่เขาก็รู้แล้วว่าแอบชอบแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดไป ได้แต่ส่งความรักเหมือนแว่นตาที่มันขาไม่มันหักบอกเลยตามตรงแว่นตามันใส่สองข้างแบบนี้แล้วขาหักไปข้างพูดง่ายๆเลยความรักมันขาดกัน ก็บอกง่ายๆ ขาของแว่นตาก็เหมือนกับน้องขิงแล้วกับรุ่นพี่อีกข้างใส่เข้าไปมันก็เป็นแว่นตา แต่ตอนนี้แว่นตามันขาหักบอกเลยชีวิตของเรามันจบ พูดง่ายๆความรักก็เหมือนแว่นตาที่มันขาหักไปรักของเรามันแอบซ่อนเร้นอยู่ใจบอกเลยตามตรงแว่นตามันขาหักความรักของเรามันก็แตกสลายไปใต้ตามท้องนภา yeah ตอนนี้อยากจะพูดในเนื้อหาและกาบกรในวลีแต่งเองขึ้นมาแว่นตาขาหักเป็นยังไงกันนะความรักของเรามันเจ็บช้ำทรมานแอบรักเขาข้างเดียวแค่นั้นแหละก็บอกเลยจากใจชอบเขาแค่เพียงคนเดียวบอกเลยอีกครั้งว่ารักเขารักเขาแค่นั้นอยากจะคบกับเขาแค่นั้น What the fuck fucking my love บอกตามตรง love มันก็เจ็บช้ำเจ็บช้ำปวดร้าวมันก็เหมือนแว่นตาที่มันใส่สองข้างแล้วหักไปข้างหนึ่งความรักมันก็เหมือนแว่นตาแหละที่มันมีคู่กัน มันเป็นแว่นตาที่มีขาสองข้างมันคู่ขนานกันบอกอีกที่ถ้าขาข้างหนึ่งหักก็คือความรักหักความรักมันเจ็บช้ำบอกเลยตามตรงน้องอย่าเจ็บช้ำใจพี่เป็นห่วงน้องพี่เป็นห่วงจากใจ แว่นตาขาหักคือความรักเปรียบเทียบความรักที่น้องโหยหาก็บอกอีกทีความรักมันเจ็บช้ำอย่าไปโหยหามันได้แต่เก็บไว้ในใจคิดอะไรอยู่คิดอะไรในใจก็เก็บเขาไว้เก็บเขาไว้ความรู้สึกเขาไม่ชอบน้องไม่เป็นไรแต่เราชอบเขาอยู่ก็ take care กันเข้าไปแว่นตาที่ใส่เข้าไปทั้งคู่มันคือแว่นตาแบบเนี้ยมันมีขาบอกเลยถ้าขาหักไปข้างหนึ่งมันไม่ใช่แว่นตาบอกอีกทีว่ามันใส่ไม่ได้ถ้ามันเป็นแว่นตาเป็นสองขามันสามารถที่จะใส่ไปเท่ๆได้ มันเหมือนความรักนั่นแหละน้องขิงบอกตามตรงน้องจะให้พี่ลิสไปยังไงบอกเลยแว่นตาที่ขาหักมันคือความรักที่ขาดกันนะครับบอกเลยอีกทีตอนนี้น้องรักใครชอบใครก็ทุ่มเทไปทางหัวใจเทมันหน้าตักเหมือนเล่นปอกเด้งหรือเล่นสมสิบหรือเล่นก้าวเกหรือเล่นเท็กซัสก็เทไปหมดหน้าตักน้องอ่ะมีเท่าไหร่ก็เทซะ พูดง่ายๆเลยแว่นตามันขาหักความรักของน้องนั้นมันยังหักอยู่ บอกเลยก็ไปหาร้านซ่อมมันก็แค่นั้นแหละไม่ต้องมาคิดอะไรมาก yeah TDMC TEENDOG หรือพี่ขวัญก็บอกเลยสวัสดีแค่นั้นจบลงแค่แว่นตาความรักก็เหมือนแว่นตาที่มันขาดกันแค่นั้นแหละ อยากจะบอกว่า น้องขิง แอบรักใครอ่ะชอบใครมันก็ดีแล้ว เก็บไว้ในใจ พี่เปรียบเทียบความรักของน้องอ่ะเหมือนแว่นตา แว่นตามันมีขาข้างนึงอีกข้างนึงใช่ป่ะมันคู่กันเนี่ย แต่ถ้าแว่นตามันหักไปข้างหนึ่งเนี้ย มันก็ใส่ไม่ได้ถูกป่ะ ก็เหมือนความรักแหละ ถ้าเรารักเขาข้างเดียวอ่ะ มันก็ไม่สมหวังหรอก แต่ก็ยังดีไงที่เรารักเขา โอเคนะ พี่ดีให้ละบาย